แด่พระพุทธเจ้า วันทันติหังจาริสามิพุทธัสเสวสุโพธิตัง ข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะวะเทยสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันทมานายะยังปุญญังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุตัสสะเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมะยายัง กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหาตุอันตยัตตะ ขอพระพุทธเจ้าจงออกสำเร็จ เกิดนั้น กาลันตะเรสังวริตุวะพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้า ในกาลต่อไป
หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเส
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก
เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้
และให้ผลได้ไม่จำกัด ปัสสิโก เป็นสิ่งที่
ควรกล่าว
จงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว
ปัจจตัง
เวทิตาโพวิญญูหีติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดัง
นี้ หันธมยังธรรมาภิกิติงกโรมาเส
สวากขาตตาทิคุณโยคาวาเสนะสโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมัคคปาตปริยติวิโมกขเพโท
เป็นธรรมอัน
จำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพาน ธัมโมกุโลกปัตนะตถาธาริธาริ เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมจากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันทามหังตมารังวรธรรมเมตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้น อันเป็นที่ขจัดเสียซึ่งความมืด ธัมโม
โยสัพพปานิ
นังสารณังเขมัมุตตมัง
พ
พระธรรมใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ทุติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะ ข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล่าว ธัมมาสา สมิทาสิ ธัมโมเมสามิกิสโร ข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้า ธัมโมทุกขาสคาตาจวิทาตาจหิตัสสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ธัมมัสสาหังนิยาเทมิสาริรังชีวิตังจิทัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม
วันทันโตหังจริ
สา
มิ ธัมมัสเสวะสุธัมมตัง ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม
นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจจวัชเชนะวัฏเยยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุตัสสะเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเนวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีธัมเมกุกมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรมธัมโมปฏิคันหะตุอัจจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป